สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยกับนักค้าสลากนะครับ ไม่ค่อยได้คุยกับนักค้าสลากมานานแล้ว ตอนนักเรียนหรือคุณครูตอนนี้ก็จะปิดเทอมแล้วนะครับ คงไม่มีอะไร <laughs> คงไม่งานคงค่อยๆเบาลง ขออนุญาตคุยกับนักค้าสลากด้วยนะครับ เพื่อ ถ้าเกิดไม่ตรงกับสนใจจะได้ <laughs> กดผ่านไป <laughs> โอเคนะครับ วันนี้จะคุยกับนักสลากครับ นักค้าสลากด้วยกันนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้คุยมานานแล้วนะครับ หาเรื่องคุยด้วย ยากจังเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้หวยดิจิตอลของเราก็ ยี่สิบสาม ล้านฉบับแล้วนะครับ ใกล้ สามสิบ ล้านแล้วนะครับ ยี่สิบสาม ล้านแสดงว่ามีรางวัลที่หนึ่ง อยู่ในหวยดิจิตอล ยี่สิบสาม ใบนะครับ ยี่สิบสาม ใบ เพราะฉะนั้น ใครซื้อทีละ ยี่สิบสาม ใบเนี่ยคงไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ต้องซื้อสองรอบนะครับ ต้องซื้อสองรอบก็คือ ซื้อ ยี่สิบ ใบแล้วก็ซื้อ สาม ใบ ใครอยากรวยคนเดียวไม่แบ่งใครก็เชิญตามสบายนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนเรื่องที่เรากำลังรอกันอยู่ก็คือเอ่อ พัฒนาการเกี่ยวกับการค้าสลากนะครับ ก็คือ ตามธรรมดาจะมีเช้าสาม บ่ายสามโมงอีกสามถูกไหมครับ ตอนนี้ที่ทำกันอยู่นะครับ แต่ว่ามีการ ทำ ประเมินไปว่าจะตอนบ่ายนะอาจจะเป็น สามหนึ่ง หรือจะเอา สามสาม อย่างเดิมนะครับ ก็ยังไม่มียังผมยังไม่ทราบผลนะครับ ยังไม่ทราบผลว่าเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะมีการเฉลี่ยออกมาเป็น สามหนึ่ง หรือ สามสาม อย่างเดิมนะครับ ก็รอรอไปนะครับ รอรอไปเดี๋ยวก็คงมีออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดือนมีนาแล้วก็คงอีกไม่นานนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงซึ่ง กำลังดูพัฒนาการเกี่ยวกับการค้าสลากด้วยกันก็คือ เอ่อ สองตัวสามตัวใช่ไหมครับ ยัง ยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมออกมานะครับ ตอนนี้ก็คง เงียบเงียบเงียบไปก่อนใช่ไหมฮะ <laughs> อีกไม่นานนะก็คงพอทราบนะครับ ก็คง เดี๋ยวก็คงทราบออกมาว่าเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมว่า เอ่อ รายได้จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะส่งเข้า ให้ กระทรวงการคลังสูงอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องถือว่าอยู่ที่ <laughs> ความร่วมมือช่วยเหลือจากพวกเราเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเรานี่ ทำอะไรล่ะ ทำงานให้สังคมเหมือนกันนะ <laughs> ให้รัฐบาลด้วยนะครับ ก็คือ ช่วยขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้นั่นเองนะครับ วันนี้มีเรื่องจะคุยด้วยหนึ่งเรื่องคือผมไม่ ไม่ค่อยแล้วใจนะ เพราะว่าตั้งแต่ปี ปีที่ผ่านมาต้นต้นปีนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะ แต่ก่อนนะผม การจองสองสอง สองไอ้สองรอบเนี่ยไม่มีปัญหากับผมเลยนะครับ แต่ตั้งแต่ประมาณ มีนาเมษาปีที่แล้วนะครับ ก็ กดไม่ได้มาอีกตลอดเลยก็เลยนึกถึงสาเหตุอะไรต่างๆว่าเอ๊ะเป็นไรนะเป็นไรนะทำไมไม่ได้นะครับทำไมไม่ได้ เมื่อเมื่อคืนก็เลยเข้าไปตรง ติดต่อสอบถามนะครับตรงแต่ใช้มือถือนะครับ มาย จี แอล โอ นะครับก็คือวันนี้ก็เลยมาเปิด เว็บของ กองสลากกองสลากดูนะครับมันมีที่ ติดต่อได้เหมือนกันนะครับติดต่อสอบถาม รับแจ้งเรื่อง เรื่องร้องเรียนและข้อเสนอแนะนะครับตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้คือ call center ที่เราจะสามารถติดต่อกับกอง กองสลากได้นะครับ ผมก็เลยเข้าไปตรงนี้แต่ว่าใน มาย จี แอล โอ นะครับอันนี้อันนี้วันนี้มาเปิดดูตรงนี้มีนะเราเข้าดูนะครับ จะได้รู้ข้างในเป็นอย่างไรนะครับเป็นรับแจ้งร้องเรียนและข้อเสนอแนะนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้ตรงนี้ มีเรื่องร้องเรียนเยอะแยะเลยนะครับสอบถามชมเชยเสนอแนะอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ก็ ลองใช้อะไรลองใช้ดูนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่า มันจะอะไรล่ะจะได้รับการตอบละตอบมาจากทางสำนักงานสลากนะครับโดย คอลเซ็นเตอร์ นะครับโดย คอลเซ็นเตอร์ เบอร์ที่ลงท้ายด้วยเก้าเก้าเลยนะเบอร์เนี้ยนะครับเนี่ยเบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ยนะครับพอผมบอกว่า ผมใส่ผมพอผมทำเรื่องเสร็จปุ๊บปุ๊บผมก็บอกว่าต้องการให้เจ้าที่ติดต่อกลับนะครับ ผมก็ติ๊กที่ต้องการแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ไป นะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ไปปุ๊บ เขาก็เงียบไปเมื่อคืนเมื่อเช้า เมื่อเช้าเก้าโมงกว่าๆเองนะครับเก้าโมงกว่าๆก็มีโทรมา เบอร์แปลกๆศูนย์สองนะครับลงท้ายด้วยเก้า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  นะครับผมเพิ่งมาดูว่าอ๋อนี่ คอลเซ็นเตอร์ ของสำนักงานสลากนะโทรติดต่อกลับมาครับ <laughs> โทรติดต่อกลับมานะครับ ก็ได้คุยได้คุยเหตุผลที่ว่าทำไมทำไมผมถึง ตัวผมเองถึงไม่ทำไม จองรอบสองไม่เคยได้ตั้งแต่มีเมษาปีที่แล้วนะครับตอนแรกผมคิดว่าเขาบล็อกผมผมก็โทรผมก็ใส่ข้อมูลไปนะครับและเสร็จแล้วก็ถามตรงๆนะครับ อย่างวิชาการวิชาการ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้อะไรล่ะ ไม่ไม่ได้ เอ่อ ตำหนิว่ากล่าวอะไรนะครับผมบอกไปว่าเป็นเป็นเรื่องร้องเรียนทั่วไปนะครับเขาบอกว่า เอ่อผมเป็นผู้ซื้อจองปีห้าแปดนะครับปกติจะ จองได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเป็นประจำนะครับแต่ตั้งแต่ประมาณที่ผ่านมาประมาณต้นปีที่ผ่านมาไม่สามารถจองได้เลยผมสงสัยว่ามีการบล็อกผมหรือเปล่า ผมถามไปตรงๆอย่างนี้นะมีการบล็อกหรือเปล่านะครับ บล็อกได้การเข้าจองรอบบ่ายหรือเปล่า ปรากฏว่าทาง คอลเซ็นเตอร์ โทรมานะครับเพราะผมผมให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วให้โทรกลับ <laughs> ผม อยากจะบอกว่าเขาเขาโทรกลับมาจริงๆนะครับเก้า เก้าโมงกว่าๆเมื่อเช้าก็ได้คุยกันนะครับ ก็คือบอกเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึง ทำไมผมจึงเอ่ออะไรล่ะ จองรอบสองไม่ได้นะครับก็บอกเหตุผลมาเออผมก็ได้ทราบบอกเออ เราจะได้รู้จุดอ่อนของเราด้วยนะครับอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะ ถือเป็นการขอบคุณ คอลเซ็นเตอร์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคนที่ ใช้ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 นะครับโทรมานะครับซึ่งมี คอลเซ็นเตอร์ของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะโทรมาอธิบายทุกอย่างให้ฟังนะครับ ก็วันนี้ทำทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ บอกให้เพื่อนๆทุกท่านทราบว่าการร้องเรียนการให้การร้องเรียนการสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆนะ ได้รับการดูแลนะครับได้รับการดูแลนะครับ ได้รับการดูแลและตอบรับนะครับ ก็ถือว่า เออเป็นสำนักงานที่มีคุณภาพนะมีคุณภาพที่เดียวนะครับ ก็ มา <coughs> ขอบคุณดังๆไว้ตรงนี้ให้ ให้ผ่านให้เพื่อนๆได้ยินด้วยนะครับเผื่อ คอลเซ็นเตอร์ ของสำนักงานสลากเข้ามาเข้ามาดูคลิปของผมจะได้ จะได้รู้ว่าผมขอบคุณดังๆตรงนี้อีกนะครับเพื่อเพื่อเพื่อนๆทุกคนจะได้ ลองมาใช้เส้นทางทางนี้ดูถ้าเกิดมีอะไรจะติดต่อกับสำนักงานสลากนะครับ วันนี้ก็มาชมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> โดย หน่วยงาน คอลเซ็นเตอร์ ของสำนักงานสลากที่ได้ ตอบ ตอบปัญหาข้อข้องใจนะข้อข้องใจนะครับให้ผมเรียบร้อยนะครับ ก็มาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับตรงนี้ รับแจ้งร้องเรียนและข้อเสนอแนะนะครับจะชมเชยก็ได้นะครับ หวยงวดนี้เลขออกสวยจังอะไรอย่างเงี้ยกันแล้วแต่นะครับลองไปดู <laughs> โอเคนะครับก็ มาเล่าสู่กันฟังนะ ครับ
Kitten and Thong Borisit,
เจอกันใหม่คลิป หน้านะครับสวัสดี
E R,
ครับ
H Q sixty-two S N F Q D W D D, five, Z J.